สียบเข้าไปนี่แหละด้วยสายที่แถมมาในกล่องเลยนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 14 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ เล็กกว่ากันเยอะมากๆ ถ้าคุณคิดว่า SSD ที่คุณเห็นมาตลอดชีวิตมันเล็กแล้ว วันนี้อุ้มจะเอาที่เล็กกว่านั้นมาให้ทุกคนดู และตัวที่อยู่ในมืออุ้มตอนนี้นะคะ คือ WD My Passport SSD ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมีความจุอยู่ที่1เทราไบต์นะคะ จริงๆมีให้เลือกตั้งแต่ 500 กิก 1เทราไบต์2เทราไบต์แล้วถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะ SSD พวกนี้เนี่ย คืออุ้มเนี่ยเป็นคนที่ถ่ายวิดีโอเยอะมากเนาะเวลาทำรีวิวค่ะ มีทั้งไฟล์ที่เป็น raw file เนาะ ไฟล์ที่เป็น master file แล้วก็มีไฟล์ที่มันเป็นแบบว่า final อะไรพวกนี้อีกนะคะ ก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด หรือบางทีเนี่ยถ่ายวิดีโอในมือถือเพื่อเอามาใช้ตัดต่อ ก็หนักมือถือค่ะ SSD พวกนี้นะก็เลยช่วยอุ้มได้เยอะมากๆเลย อุ้มเนี่ยเป็นแฟน WD อยู่แล้วนะคะ อันนี้คือ WD ตัวที่เป็น My Passport ที่อุ้มใช้งานอยู่ แต่ว่าพอมาเจอตัวนี้แม่เจ้า เล็กกว่ากันเยอะมากๆ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆแล้วกัน พอมาดูใกล้ๆแบบนี้ค้นพบว่าเล็กกว่าเดิมอีกค่ะ ก็ไม่ใช่เล็กเพียงเดียว แต่ว่ามันเบาด้วยแหละ มันหนักเพียงแค่ 45.7 กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็หนาเพียงแค่ 9 มิลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับมือ จริงๆเนี่ยพกไปคือเล็กกว่ามือถืออีกนะคะ เราชอบตรงที่มันเบาเนี่ยแหละ หลายๆคนจะกังวลเรื่องของความทนทานใช่ไหมตัวนี้เนี่ยทำออกมาในสไตล์เมทัลนะคะ ในรูปแบบนี้ และเขาเนี่ยรองรับนะคะ การกันกระแทกเนี่ย การตกหล่นนะคะ ที่ระดับ 6.5 ฟุตอีกด้วยค่ะ ก็คือประมาณ 1.98 เมตรนั่นเอง ดีไซน์ของเขานะคะ มันจะมีเป็นคลื่นๆแบบนี้นะ สวยงาม แล้วก็มีโลโก้ของตัว WD อยู่ตรงนี้ สีทั้งหมดจะมีให้เลือกทั้งหมด4สีนะคะ สีนี้คือสีเทา มีสีน้ำเงิน สีแดง แล้วก็สีทองให้เลือกค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นคลื่นๆแบบนี้เลย ถือว่าทำดีไซน์ออกมาได้สวยงามดี แต่ที่อุ้มชอบที่สุดเลย อ่ะ นี่คือตรงนี้ค่ะ ในที่สุดทุกคน ตัวนี้นะคะก็มากับพอร์ต USB-C ค่ะ ถ้าคุณเคยจำได้ SSD ที่ผ่านมา มันชอบมีพอร์ตแปลกประหลาดอะไรแบบนี้เนาะทำให้เราใช้พวกหัวต่างๆได้ยาก ตัวนี้เนี่ยใช้หัว USB-C ได้เลย แล้วก็ในกล่องที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นหัวแบบนี้ มีหัวนะคะ USB-C to USB-C สามารถจะเสียบใช้งานได้เลย ใช้ได้กับทั้งคอมพิวเตอร์นะคะ โน้ตบุ๊ก MacBook บาบา จนไปถึงนะคะ มือถือที่เป็นAndroid เนาะ ก็สามารถจะเสียบแล้วก็ใช้งานเป็นไดรฟ์ได้เลย เดี๋ยวอุ้มจะมาสาธิตให้ดู แต่ถ้าคุณใช้เป็นUSB A อยู่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอะแดปเตอร์สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้แบบนี้ แล้วคุณก็จะใช้งาน USB A to USB-C แบบนี้ได้ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบความง่ายในการใช้งาน ง่ายแปลว่าเสียบแล้วมันต้องขึ้นเลย แล้วมันต้องดึงไฟล์เข้าออกได้ง่ายเลยนะคะ อ่ะไปเสียบกันแป๊บ นี่อุ้มเสียบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กับตัว My Passport ตัวนี้ขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าโฟลเดอร์ไม่ต้อง install อะไรเลยนะ อุ้มสามารถที่จะลากไฟล์ใส่เข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอุ้มจะมา test ค่ะด้วยโฟลเดอร์นี้ โฟลเดอร์นี้คือ Master File อุ้มนะคะ ความขนาดของมันอยู่ที่ 9.58 กิกนะคะ เดี๋ยวมาจับเวลากันละกันว่า 9.58 กิก ใช้เวลากี่นาทีนะคะ อุ้มลากเข้าไปเลยปึ๊บ 1 2 ไป เริ่ม มาแล้วนะคะ แวบ เฮ้ยไวมาก ไวมากไวกว่าตัวก่อนเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวจะเสร็จแล้วนะคะจะเสร็จแล้วกดหยุดก่อนฮึบ ใช้เวลาเพียงแค่ ทุกคน 14 วินาทีเท่านั้นเองค่ะกับไฟล์ขนาดเกือบ 10 กิกนะคะและสาเหตุที่ทำให้เจ้าตัวนี้นะคะอ่านแล้วเขียนไฟล์ได้ไวขนาดนี้ค่ะมันมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า NVMe นะคะก็จะสามารถที่จะอ่านเนี่ยไฟล์ด้วยความเร็วสูงสุดค่ะ 1,050 เมกะบิต per sec แล้วก็เขียนไฟล์ด้วยความเร็วสูงสุดนะคะ 1,000 เมกะบิต per sec นั่นเองแต่ยังไม่สะใจค่ะ อุ้มขอเอามา test กับมือถือด้วย อุ้มจะทำให้ดูค่ะว่ามันใช้งานได้ง่ายขนาดไหน เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะเสียบเข้าไปนี่แหละด้วยสายที่แถมมาในกล่องเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ มันก็จะขึ้นมานะ ด้านบนว่า เฮ้ย เนี่ยตอนนี้มี USB storage added นะคะแล้วก็ที่ตัวไฟล์ของเรานะคะ การจัดการข้อมูลมันจะมีเป็นเหมือนอีก drive หนึ่งขึ้นมาเขียนว่า USB storage 1 ตัวนี้นะคะ สมมุติอุ้มจะย้ายไฟล์ที่อุ้มเล่น Surf Skate 1 2 3 4 5 6 7 แบบนี้นะคะ อุ้มต้องการจะ move ก็ move ไปเลย จะ move ไปที่ไหนกดเข้าไปนะคะงานคือเงินโฟลเดอร์นี้อุ้มกด move here เสร็จแล้ว แค่เราพกนะคะตัว WD My Passport ไปกับสายที่อยู่ในกล่องไปค่ะ แค่นี้ค่ะคุณก็สามารถจะดึงไฟล์ต่างๆเนี่ยมาเก็บไว้ในตัว SSD แค่นี้แบบนี้ง่ายๆเลย สรุปแล้วนะคะหลังจากใช้งานมาค่ะ WD My Passport SSD อันนี้เนี่ยเหมาะกับไลฟ์สไตล์สุดๆเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นครีเอเตอร์นะคะ ต้องทำคอนเทนต์เยอะๆ มีไฟล์วิดีโอต้องตรวจเต็มไปหมด หรือว่ามีงานนะคะที่เป็นไฟล์ใหญ่ๆ ไฟล์หนักๆ เต็มมือถือเต็มคอมพิวเตอร์ แต่คุณจะเบาใจไปได้เลยค่ะ ถ้าคุณซื้อเจ้าตัวนี้ไปใช้งานกันนะคะ ก็มีให้เลือกทั้งหมด 3 ความจุเนาะก็จะเป็นตัวแรกเป็น 500 กิกค่ะ ราคาอยู่ที่ 3,490 บาท และ1 เทราไบต์นะคะจะเป็น 5,990 บาท แล้วก็สูงสุดที่2เทราไบต์เลยที่ 9,990 บาท แต่ข้อดีอย่างหนึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถความเร็วในการโอนถ่ายไฟล์เท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของการพกพาเพราะอุ้มเนี่ยสามารถจะใส่กระเป๋าเสื้อ ใส่กระเป๋ากางเกง ถือไปกับมือถือเลยเล็กกว่า power bank อีกนะคะ วันนี้อุ้มก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันกับตัว WD My Passport SSD อันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมใส่ไว้ใน description วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ